วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับพี่น้องเข้าผู้เฒ่ามาธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นี่เป็น location ไหมครับพญานาคปู ชาวพุทธเฮานักแสวงบุญก็ยังทยอยกันมาอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ครับพี่น้อง บูชาตัวละหลายปานใด หลวงปู่ศิลาเพิ่นเกิดปีไก่ครับพี่น้อง ก็เลยมีการบูชาไก่ไปถวายเพิ่น บริเวณตรงข้ามรูปหล่อองค์ใหญ่ๆของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั่นเองครับ ก็มีรูปหล่อยืนองค์ใหญ่อีกองค์หนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ่นครับ จากภาพที่ทายเห็นมื้อนี้ก็ยังถือได้ว่าความนิยมศรัทธาขององค์หลวงปู่ก็ยังเหนียวแน่นคือเก่าครับพี่น้อง ยังมีผู้คนมากันอย่างต่อเนื่องอยู่ นี่คือธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ถ้าผู้เฒ่าสิพาไปเที่ยวไปเบิ้งอีหยังหม่องใดอีก ติดตามเบิ้งคลิปต่อไปครับพี่น้องพบกันไหมครับ สวัสดีครับ